วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 จตุกะหมวด 4 อัปปมัญญา 4 เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา
เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเหนื่อยๆ เหมือนไม่ค่อยได้นอน
เมื่อวาน เจ้าเหมียว แมวของเราไม่ยอมกลับบ้าน เราก็เลยออกตามหาอยู่จนดึกน่ะ
อ้าว แล้วเจอไหมเอ
ยังเลยค่ะคุณครู ไม่รู้ไปอยู่ไหน หนูก็ได้แต่หวังว่ามันจะดูแลตัวเองได้ เหมือนกับครั้งที่เคยเป็นแมวจร
เจ้าเหมียวเป็นแมวเก็บมาเลี้ยงหรอกเหรอ เรานึกว่าเอไปซื้อมาซะอีก หน้าตาน่ารักเชียว
ใช่จ้ะ วันแรกที่เจอ มันโดนหมาไล่กัด หนีมานอนหลบอยู่หลังบ้านเอ สภาพมอมแมมไม่เหมือนตอนนี้เลย จากนั้นเอก็ดูแลมันมาตลอด เฮ้อ เป็นห่วงจัง ถ้ามันหายไปจริงๆ หนูจะทำใจยังไงดีคะคุณครู
ได้ยินแบบนี้ครูก็มีความสุขที่ลูกศิษย์ครูเป็นคนที่มีความกรุณา แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะวางอุเบกขาด้วยนะ
เอ๋ วางอุเบกขา ทำยังไงหรอคะคุณครู
คือต้องวางใจเป็นกลางยังไงล่ะ เข้าใจว่าสัตว์ทั้งหลายก็มีกรรมเป็นของตน
อ๋อ ผมคุ้นๆว่าคุณครูเคยสอนในเรื่องพรหมวิหารสี่แต่กับเจ้าเหมียวก็เรียกว่าอุเบกขาได้ด้วยเหรอครับ
ได้สิวี เพียงแต่ว่าถ้าแผ่เฉพาะเจาะจงก็จัดเป็นพรหมวิหาร ยังไม่จัดเป็นอัปปมัญญา
โอ้โห คำศัพท์ใหม่ น่าสนใจจังค่ะ คุณครูช่วยอธิบายละเอียดละเอียดเลยได้ไหมคะ
ได้สิ งั้นครูอธิบายให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยก็แล้วกันนะ อัปปมัญญา แปลว่า ภาวะจิตที่แผ่ไปโดยไม่มีประมาณ หมายถึงการแผ่คุณธรรม คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ไปในหมู่มนุษย์และสัตว์ หาประมาณมิได้ การแผ่โดยไม่จำกัดขอบเขตแบบนี้ จัดเป็นอัปปมัญญา แต่ถ้าแผ่ไปโดยเจาะจงตัวบุคคล หรือยังมุ่งจำกัดขอบเขตอยู่ จัดเป็นพรหมวิหาร ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพรหมหรือผู้ใหญ่
แล้วอัปปมัญญามีสี่ข้อตามพรหมวิหารสี่เลยหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ววี อัปปมัญญามีสี่อย่าง คือ 1. เมตตา ความรักสนิทสนม หมายถึง ความรักใคร่ที่เว้นจากราคะ ความกำหนัด จัดเป็นความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่น สัตว์อื่น มีความสุข ความเจริญ
อย่างคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว คือการมีจิตอันแผ่ไมตรี และคิดทำประโยชน์ แก่มนุษย์และสัตว์ทั่วหน้า
แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะมีเมตตาได้ล่ะครับ
การเจริญเมตตาให้พิจารณาเห็นโทษของโทสะคือความคิดประทุษร้ายผู้อื่นและเห็นอานิสงส์ผลดีของขันติคือความอดทนอดกลั้นที่ควรประกอบให้มีในจิตเพื่อข่มโทสะนั้นลงให้ได้แล้วจึงเจริญเมตตาจิตไปในสรรพสัตว์ไม่มีประมาณ
โหย ยากจังค่ะ เวลาโกรธ หนูคงเมตตาไม่ออกแน่ๆ
เอาอย่างนี้สิเมื่อเริ่มเจริญนั้นให้ตั้งเมตตาจิตในตัวเองก่อนว่าขอเราจงเป็นสุขอย่าได้มีทุกข์มีเวรมีภัยแก่ใครๆเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจจงเป็นสุขเป็นสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเพื่อทำตนให้เป็นพยานเปรียบเทียบให้เห็นว่าตนรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใดผู้อื่นหรือสัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น
เมื่อกี้หนูลองนึกตามคำพูดของคุณครู รู้สึกมีความสุขขึ้นมาเลยค่ะ
ดีแล้วเอเมื่อพิจารณาได้แบบนี้จิตก็จะมีความสุขจากนั้นก็พึงเจริญเมตตาจิตไปในสรรพสัตว์ทั่วไปไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตว่า ขอให้สัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอย่ามีความพยาบาทต่อกันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจจงมีความสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเมื่อเจริญเมตตาได้อย่างนี้ย่อมลดละโทสะและพยาบาทได้ 2. กรุณาความสงสารความหวั่นใจเมื่อเห็นผู้อื่นประสบทุกข์หมายถึงเห็นผู้อื่นตกทุกข์เดือดร้อนคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์
อ๋อ อย่างการที่หนูช่วยเหลือเจ้าเหมียวจากการโดนหมาไล่กัด แบบนี้คือความกรุณาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเอการเจริญกรุณาคือความสงสารเห็นใจคนหรือสัตว์กำลังประสบความทุกข์ภัยอันตรายผู้เจริญกรุณาต้องกำหนดใจว่าขอคนหรือสัตว์ผู้ประสบทุกข์จงพ้นจากความทุกข์เถิด
การเจริญกรุณาแบบนี้มีข้อดียังไงเหรอครับ
ก็ถ้าหากเจริญกรุณาอย่างนี้บ่อยๆย่อมจะกำจัดวิหิงสาคือความคิดเบียดเบียนต่อคนหรือสัตว์ทั้งหลายลงไปได้และจะไม่เศร้าโศกเสียใจเมื่อคนหรือสัตว์เหล่านั้นไม่พ้นจากความทุกข์ตามที่ตนต้องการเพราะภาวะจิตมีแต่ความสงบยังไงล่ะ
เข้าใจแล้วครับ อ่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วสิ
จริงด้วย เวลาผ่านไปไวจัง ยังคุยกันไม่จบเลย อัปปมัญญายังเหลืออีกต้อง2ข้อ
เอาอย่างนี้ครูให้ A และ V ไปอ่านเพิ่มเติมมาก่อนเป็นการบ้านพรุ่งนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มดีไหม
ได้เลยค่ะคุณครู
ได้เลยครับคุณครู